สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาดู ตู้ขายของนะครับ แบบปิดเปิดได้นะครับ ดูแบบภาพโดยรวมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการเปิดอีกทีนะครับ ดูภาพโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราปิดลงแล้วนะครับ ล็อก ของได้นะครับ ตู้ขายของนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราเปิดแค่ด้านเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูว่าเปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือตู้ขายของนะครับ เคาน์เตอร์ขายของตามตลาดนัดนะครับ ได้หมดนะครับ ขายที่ไหนก็ได้นะครับ เก็บของข้างในได้เลย ไม่ต้องขนของกลับบ้านนะครับ ตัวนี้คือตู้ขายของนะครับ ทรงรูปแบบตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูว่าเราจะเปิดขึ้นให้ดูนะครับ ว่าทรงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ครับ ก็มาดูวิธีการเปิดของเรานะครับ ดูด้านในนะครับ การล็อก ของนะครับ เรามีตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ด้านใน เปิดด้านข้างนะครับ ก็จะมีตัวค้ำให้ ครับ ตัวค้ำก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือด้านข้าง ส่วนตัวด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเป็นปีกเป็นกันสาดได้ครับบังแดดบังฝนได้เลยนะครับ และส่วนตัวนี้ลูกค้าสั่งแบบพับเก็บได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ครึ่งหนึ่งนะครับ พับเก็บได้นิดหน่อยเผื่อพื้นที่ลูกค้าไม่พอ แต่บางท่านอาจจะเอาสั่งเป็นป้ายเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้เขาไม่เอานะครับเขาแบบพับเก็บไปเลยนะครับ เก็บมามันก็จะสั้นนิดนึงนะครับ ก็จะทรงประมาณนี้นะครับ พับเก็บเลย ครับแต่มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวด้านนี้ก็เป็นที่ล็อกเหมือนกันนะครับเราจะทำเป็นกรล็อกให้นะครับ ปลดล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็มุมนี้นะครับ ก็ดันออกไปเลยนะครับดันออกไปก็จะกางได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกางให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ กางเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่ด้านยาวก่อนนะครับตัวนี้มันเป็นตัวสั้นตัวยาวนะครับ ใส่เข้ามาเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ กดล็อกตรงนี้พับเก็บได้เลยนะครับ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวด้านข้างนะครับเหมือนกันนะครับกับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ฝั่ง พ่อค้าแม่ค้ายืนนะครับ ดูภาพจากด้านล่างขึ้นไปนะครับก็จะทรงประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นทั้งตัวปิดประตูแล้วก็เป็นตัวกันศาสตร์ไปในตัวด้วยนะครับ ร้านขายกาแฟร้านขายทั่วไปได้หมดนะครับขายของได้ทุกอย่าง คือเราไม่ต้องเก็บของกลับบ้านนะครับสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าที่เช่าที่เขาอยู่นะครับ เราเก็บไว้ในนี้เลยได้เลยนะครับไม่ต้องขนของกลับบ้านนะครับ แล้วจะไปเปิดตัวด้านหน้าให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวด้านหน้าก็ปลดล็อกเหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นด้วยนะครับ โอเคนะครับ พอปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กางออกเหมือนเดิมนะครับ กางออกก็ธรรมดานะครับก็เป็นตัวค้ำปกตินะครับ จะทรงประมาณนี้นะครับ กางออกเราต้องการกันศาสตร์ความยาวก็ไม่ต้องพับเก็บนะครับอย่างป้ายตัวนี้ก็พับเก็บพื้นที่เขาไม่พอนะครับเผื่อพื้นที่เขาพอก็กางออกได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าให้มันเป็นป้ายดีกว่านะครับ เป็นป้ายร้านของเราดีกว่า ดูอย่างนี้นะครับ สมมติว่าลูกค้าสั่งป้ายผมก็จะหันด้านเรียบ ด้านเรียบก็คือฝั่งนี้นะครับออกมาให้ลูกค้าได้ติดสติกเกอร์ใส่เป็นป้ายนะครับ มันก็จะดูดีกว่านะครับ อันนี้ผมทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ อย่างแบบตัวนี้ก็ลูกค้าต้องการแบบนี้ ผมก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดถ้าต้องการเป็นแบบป้ายอย่างนี้นะครับ ก็จัดให้ได้นะครับ ส่วนบนหลังคาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างบนจะเป็นตัวสังกะสีนะครับ ตามงบที่ลูกค้าต้องการ อยากได้เป็นสแตนเลสก็ได้นะครับ ผมจัดให้ได้หมดนะครับ อยู่ที่งบของลูกค้า เอาละครับกางออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวหลังคาเอาเฉพาะตัวหลังคาก่อนนะครับ ก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ถ้ากางออกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนมุมด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กางออกมา ข้างบนจะเป็นสังกะสีนะครับ ลูกค้าสั่งเอาเป็นสังกะสีนะครับ งบลูกค้ามีแค่นี้ก็เอาแค่นี้สังกะสีไปก่อนนะครับ ส่วนตัวล่างๆนะครับ เราให้สแตนเลสอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะมีงบเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ร้านเราจะทำให้เป็นสแตนเลส นะครับ ทีนี้มาดูตัวปีกด้านล่างนะครับ ดูส่วนตัวด้านล่างบ้างนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งปีกค้ำ นะครับ เวลากางออกมาก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวค้ำ ปีกนะครับ ฝั่งด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ค้ำตรงนี้นะครับ ก็มามุมนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ครับ ลูกค้าสั่ง3ด้านเลยนะครับ อันนี้เข้าไปขายของชำตามตลาดนัดนะครับ ของชำอาหารสดแล้วแต่ที่ลูกค้าขายนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ถ้ากางออกมา กว้างนะครับ ขนาด ตัวนี้ก็คือปีกไว้วางเพิ่มเติมนะครับ ถ้าพื้นที่ไม่พอวางสั่งเพิ่มได้ หรือต้องการแบบ ตัวเดียวโดดๆเลยก็สั่งมาได้แล้วแต่พื้นที่ลูกค้าที่ต้องการนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นสแตนเลสนะครับ จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ปีก 30 เซนนะครับ ตัวรถก็ตัวนี้ลูกค้าสั่ง 180 เซนนะครับ ส่วนตัวหลังคาก็ถ้ากางออกแล้วก็ประมาณ2เมตร50หรือ3เมตรนะครับ ลูกค้าต้องคิดเผื่อนิดนึงนะครับ ว่าพื้นที่ลูกค้าพอวางไหม สั่งได้ครับตามขนาดที่ต้องการ ทรงรถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็คือตู้เก็บของนะครับ ตู้ขายของ เก็บของไปในตัวนะครับ แล้วมาดูส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็มีพื้นที่เก็บของให้ด้วยนะครับ ประตูก็จะเป็นประตูเลื่อนนะครับ ประตู2บานนะครับ ตัวเลื่อนเก็บของได้ข้างล่างด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทำล้อให้ด้วยนะครับ ใส่ล้อให้ด้วย เพราะลูกค้าต้องเข็นเก็บ เข้าออกตลอดนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดไม่ได้ตั้งอยู่เฉยๆก็เป็นขา ทำไปเลยนะครับ ดูแบบภาพโดยรวมนะครับ ตู้เก็บของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ค้ำออกมานะครับ เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยนะครับ ดูมุมด้านบนก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ตัวล่างจะเป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนตัวด้านบนจะเป็นสังกะสี อันนี้ตามงบที่ลูกค้ามีผมจัดให้ได้หมดนะครับ ต้องการสแตนเลสข้างบนด้วยก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ แต่ตัวล่างเราจัดให้สแตนเลสอยู่แล้ว หรือว่าลูกค้าจะไม่สั่งเป็นฝาปิดก็ได้ เอาเป็นตู้แล้วก็หลังคาแค่นั้นก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องฝาปิดนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ของลูกค้านะครับ สะดวกแบบไหนชอบแบบไหน สั่งได้ครับ สั่งตามใจที่ลูกค้าต้องการนะครับ ทรงรถก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเหล็กนะครับ เหล็กจะเป็นเหล็กกล่องขาวนะครับ ไม่ใช่เหล็กกล่องดำนะครับ ผมจะไม่เน้นทาสี จะทาเฉพาะ รอยเชื่อมเท่านั้นนะครับ ผมเน้นคุณภาพมากกว่านะครับ ไม่ได้เน้นสีสัน ถ้าเน้นสีสันลูกค้าต้องไปทาเองนะครับ เหล็กกล่องดูก่อนนะครับ เหล็กกล่องเหล็กขาวนะครับ เขาเคลือบมาให้อย่างดีนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอน นะครับ ทั้งหลังคาทั้งอะไรทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งคันเลย ถ้าเป็นเหล็กดำทั่วไปเขาก็จะทาสีให้นะครับ แต่ผมไม่เน้นสีผมขี้เกียจทานะครับ ให้ลูกค้าไปจัดการเอาเองนะครับ เรื่องสี แต่แน่นอนว่าของของผมนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ข้างล่างเป็นสแตนเลสนะครับรั้วเป็นสแตนเลสปูพื้นด้วยสแตนเลสนะครับ ส่วนล้อก็อย่างดีที่สุดเลยใน ไทยวัสดุโฮมโปร นะครับ รุ่นนี้คือดีที่สุดแล้ว นะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็จะลองปิดให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรเวลาเราปิดเราเปิด เวลาเราเปิดก็จะทรงประมาณนี้ส่วนถ้าเราปิดก็อย่างที่ ดูจะให้ดูนะครับ เอาละครับมาดูวิธีการเก็บของนะครับ ปีกตัวนี้เก็บพับได้เลยนะครับพับไปเลยนะครับ ฝนก็กำลังตกด้วยนะครับ เก็บไปด้วยนะครับ เราเก็บปีกตัวล่างก่อนนะครับ ส่วนตัวบนนะครับ พับเข้ามา ยกขึ้นเลยนะครับ ยกขึ้นให้เหล็กมันหลุด แล้วเราก็ปิด นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาล็อก กุญแจตรงนี้นะครับ แล้วก็มุมด้านนี้นะครับ เรามีกรล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ พับเก็บง่ายๆนะครับ ก็ใส่กรล็อกตรงนี้ แล้วก็กรล็อกตรงนี้นะครับ มุมนี้มุมซ้ายขวาก็คล้ายๆกันนะครับ พับเก็บได้เลย เก็บข้างในแล้วก็ใส่กรล็อกนะครับ จะประมาณนี้ส่วนมุมด้านล่างนะครับประตูเลื่อน2บานล็อกของได้นะครับ เราจะมีหูช้างให้เรียบร้อยนะครับคล้องกุญแจล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวท้าย ดูตัวนี้ก่อนนะครับ เวลาเราปิดตู้เก็บของมันก็จะทรงประมาณนี้นะครับ เก็บของได้เรียบร้อยแล้วก็จะทรงประมาณนี้นะครับ เราจะปิดตัวท้ายให้ดูนะครับ ตัวสุดท้าย ยกขึ้น ให้เหล็กมันหลุดนะครับหลุดเราก็พับเข้าไป แค่นี้ครับง่ายๆ ฝนตกด้วยนะครับ เก็บของง่ายๆครับโดยที่เราไม่ต้องขนของกลับบ้านนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตามตลาดนัดเช่าที่เขาอยู่นะครับ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อโทรมาสอบถามเรื่องราคาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ราคาแล้วแต่ขนาดนะครับ ถ้าเอาแบบครบชุดแบบนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 25,000 บาท ความยาวอยู่ที่1.80 เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่1.80 เมตรความกว้าง 85 เซนนะครับ ถ้าขนาดเล็กกว่านี้ก็ราคาก็จะถูกลงนะครับ หรือว่าลูกค้าต้องการแค่ตู้อย่างเดียวก็ตัดราคาพวกปีกพวกอะไรออกไปนะครับ ราคาคุยกันได้ครับ ตามสั่งเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจ จะได้หากันเจอนะครับเผื่อวันหนึ่งลูกค้าต้องการ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ